สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาดูอาหาร ทำอาหารหอยนะครับ อันนี้เป็น อาหารกบนะครับ แล้วก็ ผสมลำนะครับ ทำหมาดๆปั้นเป็นก้อนตากแดดนะครับ มาดู นี่คือ สำหรับเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะนี่เราเอาลงไปแล้ว พอหยอดลงไปเขาก็ มารวมตัวกันกินอาหารแบบนี้ เนาะ เห็นไหม ในบ่อนี้ก็จะมีปลาหมอด้วย แล้วก็มีทั้ง หอยเชอรี่แล้วก็ เขียด ตัวเขียวไม่ได้เลี้ยงนะเข้ามาเอง ตัว เขียวแบบนี้ ขยายพันธุ์เร็วมากเลย หอยเชอรี่ก็กินได้หมดอ่ะกินใบไม้ใบกล้วยเนี่ย สับต้นกล้วยลงเป็นท่อนๆอย่างนี้ ต้นกล้วยช่วยให้ น้ำไม่เน่าเหม็นด้วยนะ คือไม่เน่าเหม็น คือชะลอความเน่าเหม็นของน้ำเอาง่ายๆเนาะ แทนที่เราจะได้ถ่ายน้ำบ่อย แล้วก็ เป็นเดือนถึงจะได้ถ่าย เพราะน้ำไม่มีกลิ่นนะครับ มาดูฝั่งนี้ นี่ ลูกหอย มีแต่ตัวกำลัง เท่าหัวแม่มือเนาะ หอยเชอรี่เนี่ยเขาจะลอยน้ำได้แบบนี้เลยเนี่ย สามารถ ไปได้ลอยไปเลยมี ตัวเล็กตัวน้อยมีหมด นะ ไข่ทีนึงก็ได้เป็น หลายพันตัวนะ นี่แล้วที่เกาะอยู่ข้างบ่อ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด บ่อนี้กว้างประมาณกว้าง2 เมตรยาว4 เมตรเนาะ ก่อนหน้านี้เลี้ยงปลาดุกไปแล้ว พอปลาดุกหมดแล้วก็ เอาหอยลงต่อเลย เพราะว่าหอยเชอรี่นี่ การสูญเสียหรือการผลการตายเนี่ย เป็นศูนย์นะ ไม่ตายเลยนะหอยเชอรี่ถึงน้ำจะไม่สะอาดสักเท่าไหร่ ก็อยู่ได้ แต่ถ้าเรา เปลี่ยนน้ำทุก2 อาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนทีนึงยิ่งดี แต่นี่ ผมใช้กล้วยลงสับแล้วก็ลงเป็นท่อนๆนี่ ก็เป็นเดือนอะ น้ำก็ยังไม่มีกลิ่นเลย นะครับ น้ำจะใสมาก นะ น้ำจะใส ไม่มีกลิ่นเลยนะ แต่ก่อนนี้เคยประสบปัญหาเรื่อง น้ำเน่าน้ำเสียมีกลิ่นนะครับ พอได้สูตร สับต้นกล้วยลงนี่ก็ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะใคร จะนำไปใช้ ก็ไม่หวงสูตรนะครับ ประมาณนี้นะครับพาชม บ่อหอยเชอรี่ แต่ว่ามีปลาหมอด้วยนะเห็นไหม มีปลาหมอปล่อยลงด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ